สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาเราพาท่านมาที่บ้านขัวไม้แก่นนะคะตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองกินเพลนะคะ วันนี้เราจะพาท่านมาดู การเก็บข้อมูลก็จะเป็นในเรื่องของใบงานที่เจ็ดนะคะ การเก็บข้อมูล การใช้ประโยชน์ของชีวภาพอื่นๆในท้องถิ่น สำหรับวันนี้เราพาท่านมาดูฟาร์มเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ เชิญค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราพาท่านมาที่ฟาร์มเห็ดพันธุ์ดีนะคะ ก็มาเก็บข้อมูลนะคะ ฐานทรัพยากรท้องถิ่นนะคะ ทรัพยากรท้องถิ่นใบงานที่เจ็ดนะคะ ในวันนี้ในเรื่องของ การเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ของชีวภาพอื่นๆในท้องถิ่นนะคะ ก็เห็ดนะคะ ชีวภาพอื่นๆก็จะเป็นพวกเห็ดพวกราสาหร่ายไลเคนนะคะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ เราพาท่านมาเก็บข้อมูลในฟาร์มเห็ดนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมถึงได้เปลี่ยนจากชื่อเดิมซอยเก้ามาเป็นฟาร์มพันธุ์ดี เดี๋ยวเราจะคุยกับทางเจ้าของฟาร์มกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอให้ทางท่านเจ้าของฟาร์มนะคะ แนะนำตัวเลยแล้วกันนะคะ เชิญค่ะพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมวรพันธ์บุญอารีนะครับผม ที่อยู่เอ่อสองแปดสี่ หมู่ที่สอง บ้านขัวแม่แก่น ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะพี่ตอนนี้
ครับ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ
สี่สิบเอ็ดปีนะคะ อ่า จากคำถามเมื่อกี้เนาะ อ่า พี่ทำไมถึงได้เปลี่ยนชื่อจากฟาร์มซอยเก้ามาเป็นฟาร์มพันธุ์ดีอะคะ
แต่ก่อนเอ่อผมทำเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว ทำเป็น เห็ดอย่างเดียว ฉะนั้นก็พอดีมันอยู่ในซอยที่เก้า
อืม
ชาวบ้านก็เรียกว่าฟาร์มเห็ดซอยเก้า
ค่ะ
ก็เรียกว่าฟาร์มเห็ดซอยเก้ามาต่อมาเอ่อเมื่อปีสองปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ผมเริ่มมีการปลูกพืชอย่างอื่นด้วย นำพืชผักอย่างอื่นมาปลูกด้วย ก็เลยแบบเออ
อืม
เราก็ตั้งชื่อเป็นกิจจลักษณะเถอะเป็น
ค่ะ
เป็นพันธุ์ดีฟาร์ม
อ๋อ
เอ่อ ซึ่ง เอ่อ ประมาณว่าผมจะรวม ทุกอย่างที่มันเป็นพันธุ์ที่ดี สายพันธุ์ที่ดี พันธุ์อร่อย
ค่ะ
เอามาปลูก
โอเค
เพื่อรวบรวมมาเป็น ก็เลยรวมมาชื่อเป็นว่า เอ่อ พันธุ์ดีฟาร์ม
ค่ะ อ่า ในฟาร์มนี่มีเห็ดทั้งหมดกี่ชนิดคะพี่
ตอนนี้ก็จะมีเห็ด เอ่อ ภูฐานดำนะครับ เห็ดนางรมนะครับ เอ่อ เห็ดนางรมทอง เห็ด เอ่อ นางนวล เห็ดโคนญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็เห็ดบด เอ้ย เห็ด เห็ดบดอยู่ในบดอยู่ในขอนไม้ แล้วก็เห็ดขอนที่อยู่บน อ่า ก้อนเห็ดครับผม ก็จะมีวันนั้น อีกตัวหนึ่งที่กำลังทดลองอยู่ก็จะเป็นเห็ดหอมกับเห็ดโคนญี่ปุ่นครับ
อืม ทั้งหมดนี้ปลูกขาย ทำเพาะขายไหมคะ
อ่า ตัวที่ทำเพาะขายจริงๆก็จะมีเอาที่คน เป็นที่นิยมของตลาดกันเลยกันเนาะ จะมีเห็ด อ่า นางรม เห็ดภูฐานดำ ส่วนตัวอื่นอื่นที่เพาะนี่เพราะว่าความสงสัยใคร่รู้ของตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ความชอบโดยเป็นส่วนตัว เพราะว่าบ้านเราอ่ะเขาจะติดที่ว่าถ้าเกิดเห็ดแปลกๆที่ก็ไม่เคยกิน หรือเห็ดสีสันแปลกๆ สีสันสดๆเขาจะตีเป็นว่าเห็ดผีเบื่อ เห็ดที่กินไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ที่เอ่ออย่างนำสายพันธุ์มาจากที่กรุงเทพเนาะที่เขาทำเนี่ยเขาขายกิโลละแพงด้วยบ้านแต่บ้านเราแค่ไม่รู้จัก ฉะนั้นไอ้พวกนั้นผมก็เลยไม่ทำตลาด เราด้วยความชอบส่วนตัวเราชอบกินให้มันมีความหลากหลาย
อืม ค่ะ
แล้วเรารู้ว่ามันมีประโยชน์เราก็พอกินส่วนในเรื่องต่อไปถ้าเกิดมีคนสนใจยังไงเราก็จะค่อยๆขยายตลาดตลาดออกไปครับผม
อืม ในส่วนของเรื่องการขยายพันธุ์ค่ะพี่ แต่เห็ดแต่ละชนิดเนี่ย สี่ ชนิดที่พี่มีอยู่เนี่ย มันทำคล้ายกันไหมคะ?
อ่าเห็ดทุกตัวนะครับคือเขาจะกินพวกไม้ขี้เลื่อย
อืม
ขี้เลื่อยไม้ยางพาราตัวเดียวกันซึ่งส่วนผสมก็ชนิดเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
อ่าผมก็เลยตีว่ามันก็เพาะเหมือนกันแค่เหมือนเหมือนเราเตรียมก้อนเชื้อมาทุกอย่างเหมือนกันหมดนึ่งในเตาเดียวกันแหละกระบวนการทำเหมือนกันเราแค่ว่าแยกเมล็ดพันธุ์ของเห็ดหัวเชื้อเห็ดเอามาลงัใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ แตกต่างกันแค่ห วเชื้อเห็ดแค่นั้น อ๋อ
ต่างกันแค่หัวเชื้ออย่างอื่นเหมือนกันหมดครับ
ค่ะ ค่ะ เห็ดอะไรนะ นางฟ้าใช่ไหมคะ?
มีภูฐานดำมีเห็ดนางรมดำครับผมมีเห็ดขอนนิดหน่อย
ภูฐานดำ ค่ะ อ่า นางรมดำกับภูฐานดำ ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนี้เป็น เป็นเห็ดที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศไทย หรือว่ามาจากทางไหนอะคะ?
อ่าเห็ดเห็ดตัวนี้เป็นเห็ดที่นำเข้ามาตั้งแต่ปีสอง สองพันกว่าๆนะครับผมถ้าเกิดจำไม่ผิดของดรอานนท์ท่านบอกว่านำมาจากประเทศภูฏาน
อืม อืม
คือมาเป็นมันเป็นเห็ดที่ชอบอากาศเย็น
ค่ะ
ฉะนั้นโรงเรือนผมจะสังเกตมันจะอยู่ใต้ร่มไม้
อืม
เพื่ออ่าการเพาะเห็ดเนี่ยมันก็เหมือนเราจำลองสภาวะอากาศที่เขาชอบนะครับผมถ้าเกิดเขาถูกใจเขาก็จะออกดอกได้ง่ายแต่อย่างเห็ดบางชนิดที่ชอบร้อนอย่างเห็ดที่เป็นเห็ดท้องถิ่นเมืองไทยเลยเป็นเห็ดขอนเห็ดกระด้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
เห็ดฟางพวกนี้เป็นเห็ดที่อยู่ในตระกูลร้อนเห็ดที่ชอบอากาศร้อนหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็จะออกตอนอ่าหน้าฝนต่อหน้าร้อนอ่าฉะนั้นพอมีความชื้นปุ๊บเขาก็จะสามารถออกมาได้นะครับผมฉะนั้นเห็ดพวกนั้นจะไม่ได้อยู่โรงเรือนนี้เห็ดในโรงเรือนใต้ต้นไม้ของผมเนี่ยจะเป็นเห็ดที่ชอบอากาศเย็นนะครับผมแต่สังเกตดีๆจะเห็นสปริงเกอร์อยู่บนหลังคาด้วย
อืม อืม ค่ะ
เพื่อเราจะทำเหมือนฝนเทียมให้เขาสภาพมีสภาพอากาศที่เย็นชื้นเขาชอบแบบนั้นครับ
เขาเรียกโรงเรือน อีแวป
ใช่ครับ เรียกว่าโรงเรือน อี แวป แบบ ดี ไอ วาย ต้นทุนต่ำ
อ๋อ
คือผม คือด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกอะเห็ดพวกนี้มันชอบอากาศเย็น จะมีปัญหาในช่วง อ่า หน้าร้อน มีนาเมษาพฤษภาเนี่ย
ค่ะ
อากาศจะร้อนมาก แต่ว่าความนิยมในการรับประทานเห็ดพวกนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าในตลาดอะเพาะได้น้อย ฉะนั้นเราจะทำยังไง ทีนี้เราก็ต้องอาศัยนวัตกรรมหน่อย ฉะนั้นมันก็ไปดู อ่า โรง โรงไก่
ค่ะ
ที่เขาทำโรงเรือน อี แวป เพราะว่าทีนี้เขาจะควบคุม
อะฮะ
อ่า อุณหภูมิและความชื้นได้
อุณหภูมิ
ฉะนั้นเราก็ลองมาปรับดูไหม
อืม ค่ะ
เราก็มีโรงเรือนอยู่แล้วก็แค่อาศัยหลักการเดียวกัน แต่เราใช้วัสดุพื้นๆครับ ที่หาได้ง่ายและราคาถูกจับต้องได้
ค่ะ
อย่างพัดลมอย่างเงี้ย ก็เป็นพัดลมตั้งโต๊ะธรรมดา
อืม ค่ะ
นะครับ ผมก็มาใช้ดูดอากาศ
อืม
ส่วนอื่นก็ใช้เหมือนกันกับโรงเรือนที่ก็ทำโรงไก่ ก็จะมีแผง cooling pad มีระบบน้ำ อ่า การให้น้ำควบคุมผ่าน อ่า สมาร์ทโฟนหรือว่าจะเป็น
อืม
smart farmer อะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ หมายถึงถ้าเกิดความชื้นไม่ได้ อย่างเงี้ย น้ำมันก็จะ
ใช่ครับผมอ่าจะมีบางส่วนที่ตั้งเวลา
พ่นออกมาใช่ไหมคะ? ค่ะ
รดน้ำเป็นรอบๆ
อืม
เพราะว่าเราทำมานานเราก็จะรู้ว่า เออ ช่วงนี้แหละมันควรรดน้ำ
อืม
ให้ความชื้นสม่ำเสมอคือ เอ่อ รดหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ชั่วโมงละครั้ง
ค่ะ
เอาเป็นว่าหนึ่งวันเลยรดยี่สิบสี่ครั้ง ครั้งละสองนาทีครับผม
ค่ะ
บางคนก็มาถามพี่ทำไมขยันรดน้ำจัง
หนึ่งวันยี่สิบสี่ครั้ง
ผมบอกผมนี่ไม่ขยันเลย ผมนี่ ตั้งเวลารดน้ำเลยเขา
อ๋อตั้งเวลาไว้ค่ะ
ใช่ครับผม เราก็จะลดภาระงานของเราไป เราก็จะมีเวลาไปทำอย่างอื่น
อืม
ก็ทำจำหน่ายบางส่วนครับ คือ เอ่อ ด้วยความที่ว่าแต่ก่อนทำเยอะ ทำเยอะแล้วมันเหนื่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยมากแต่ค่าตอบแทนก็แบ่งให้ลูกน้อง แบ่งให้ทีมงานไปฉะนั้นเราไปทำงานหนัก
ค่ะ
แต่เราก็ได้รายได้เท่าเดิม ผมลองทำ อ่า คนเดียวดู แต่ทีนี้ อ่า ตลาดเราก็ต้องไปโฟกัสตลาดให้มันชัด เราไปเจาะตลาดอินทรีย์เราทำเป็นเห็ดอินทรีย์แล้วไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้สารพิษสารเคมีอะไรเลยนะครับเราก็จะไปขายในที่ที่
ค่ะ
อ่า ได้ราคาที่เหมาะสมกับที่เราขายกับที่เราต้องการ
อืม อืม
ก็เลยไปขายที่ช็อปของกินสบายใจ ผมไปเป็นสมาชิกในกลุ่มเขาประมาณนั้นครับผม
ค่ะ อืม ก็น่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับ อ่า การเก็บข้อมูลในใบงานที่ เจ็ด ของเราวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็การเก็บข้อมูลในใบงานที่ เจ็ด นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพี่วรพันธ์นะคะ เจ้าของฟาร์มพันธุ์ดีนะคะ ที่บ้านขัวไม้แก่นนะคะ พาเรานำชมและก็ให้ข้อมูลในการ อ่า เป็น อ่า เป็นข้อมูลของ อ่า งานฐานทรัพยากรท้องถิ่นนะคะ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นอยู่ในตำบลหนองกินเพลนี้นะคะ ว่ามีการใช้ประโยชน์ของชีวภาพนะคะ ซึ่ง อ่า เราเนี่ยจะต้องนำไปเก็บรวบรวมกันอีกทีว่าในตำบลเนี่ยมีการใช้ประโยชน์จาก อ่า ทรัพยากรอะไรบ้างนะคะ ทั้ง เก้า ใบงานที่ ที่เราได้เรียนกันไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่วรพันธ์มากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ